กระเพราเนื้อฉ่ำๆ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ เริ่มต้นที่ หั่นเนื้อบางๆ ก่อนที่จะนำไปสับค่ะ เมนูนี้ถ้าไผบ่กินเนื้อก็เปลี่ยนเป็นหมูก็ได้เนาะ หั่นบางๆเสร็จแล้วก็สับ สับบ่ต้องละเอียดคักค่ะ หลังจากนั้นก็มาตำพริกกระเทียม สิเป็นพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้ค่ะ วันนี้ใส่เป็นพริกแดงจินดาสด เติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตำให้แตก ตำแค่พอแตกก็พอค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปผัดเนาะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ค่ะ ตั้งไฟอ่อน กระทะแบบนี้ร้อนคักค่ะ ใช้ไฟแรงบ่ได้ นำพริกกระเทียมลงไปผัดให้หอม ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ เมนูนี้เฮ็ดยามใดจามไปเจ็ดบ้านแปดบ้านพู้นล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเนื้อที่สับไว้ใส่ลงไปค่ะ ผัดเนื้อให้สุก ผัดกะเพรานี่เป็นเมนูประจำร้านอาหารตามสั่งเนาะค่ะ บ่ว่าจะผัดกะเพราหยังก็มีทุกอย่าง เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายได้กินไวแล้วก็อร่อยค่ะ ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนร้อนนี่เข้ากันเข้ากัน ผัดให้เนื้อสุกดีเลยค่ะ ตอนนี้จามแรงเด้อพี่น้อง แค่ตัดในส่วนที่จามออกซื่อๆค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งกระทะแห้งค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็อันนี้เป็นซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ใส่ตัดเค็ม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ ผัดให้ใบกะเพราสุกเป็นอันเสร็จค่ะ กะเพราเนื้อคิดว่าเป็นเมนูโปรดของหลายๆคนเนาะ กลิ่นหอมแล้วก็รสแซ่บค่ะ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้ใบกะเพราก็สุกดีแล้วค่ะ กระเพราเนื้อฉ่ำๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อไผอยากกินนำ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บหลาย แซ่บแซ่บค่ะ